นะครับ อีสานใต้เฮาก็มาแล้ว สุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แต่บ่ทันเห็นแม่สมประดิษฐ์ โอ้ ได้นี่ เฮ็ดข้าวต้มมาฝากว่าซั่น เอามาเด้อแม่ มาตุ้มโฮม มากินข้าวโฮมพา กินปลาโฮมตอน อันนี้เฮ็ดทำอะไรเนี่ย เฮ็ดหยังต้นนะครับ นัดเนาก็อยู่พุ้นพี่น้อง นัดเนานี่ตั้งแต่ปิดฤดูกาลมาก็คือบ่ได้เซาเลยนะครับ ก็คือพาทีมงานอ้อมบำรุงเวทีมาจนซุมื้อนี่ก็บ่ทันแล้วนะครับ นัดเนาจะเป็นหลานหัวหน้าบอย บ่าวนนท์เอิ้นนัดเนา ทีมงานสิเอิ้นหัวหน้านัด เป็นหยังบ่าวนนท์เอิ้นนัดเนา เพราะว่าสมัยบ่าวนนท์มาปีแรกนะ น้ำทายาวัง ขี้หูขี้ตาขี้มูกเสียผ้าหน้าแพร บ่าวนนท์ก็เลยเอิ้นนัดเนามาแต่พุ้น ก็เลยติดปากมาแต่พุ้นนะครับ ก็ฮักกันส่ำพี่น้องล่ะพี่น้อง นัดเนากับบ่าวนนท์ เพราะว่าเคยสู้กันมาตั้งแต่ปีแรก เอาซื้อบัตรครับแม่ บรรยากาศเนี่ยพี่น้องก็อุ้มสาดมาอีกแล้ว ป๊าด มันสิมีหม่องอยู่บ่เนาะ ผมมาหลังจากบ่าย 3 นี่นะครับ จักหน่อยเต้นรถแห่เพิ่นก็สิเอาสาดมาพร้อม เวทีปีนี้เป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ สำหรับฟอร์หน้านะครับ เป็นรูปครึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ ปีนี้จะเป็นรูปครึ่งวงกลม ในส่วนของแม่ วันนี้เปิดวงครับ วันนี้เปิดวงปีแรก ฤดูกาลที่ 10 นะครับ เอามาแม่กุญแจ รถจอดอยู่ไหน อยู่โดมน้อยแม่นบ่ หม่องนี้มันบ่ได้โล่งเด้พี่น้อง หม่องนี้จะเป็นจอ เดี๋ยวเพิ่นจะกางจอขึ้นมาครับ จะกางจอขึ้นมานะครับ เอาติดแล้วไปแม่ มาให้คุณเพิ่นโพสต์การแสดง ด้านหลังเวทีก็คือรูปแบบเดิมนะครับ รูปแบบเก่า ก็จะมีรถหัวหน้า รถพระ แล้วก็รถอุปกรณ์การแสดงต่างๆ นะครับ แม่สวัสดีครับ